มันต้องมีสักที่ ที่สำหรับเราสองคน
เบกกี้ รีเบคก้า เทพธิดาแห่งชาติ ถอดปีกนางฟ้ามารับบทปั่นในที่ชอบ หญิงสาวผู้หนีจากการตามล่าของแก๊งค้ามนุษย์ เข้ามาในป่าช้าสุดเฮี้ยนที่ไม่มีใครเคยออกไปได้ ถ้าเธอจะไม่รอดก็ขอพาน้องสาวฝ่าป่าช้านี้ไปให้ได้
จริงๆ ทุกซีนก็ท้าทาย ตรงนั้นทุกคนน่าจะเห็นความกลัวที่มาจากหนูจริงๆอ่ะมันน่ากลัวแล้วภาพมันยังติดตา พอได้มาเล่นจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกนะ เป็นแบบความท้าทายในการแสดงด้วย เพราะว่าเราไม่เคยได้ลองเล่น fear ที่เรากลัวจนแบบวิ่งหนีสุดๆอ่ะ คนดูน่าจะกำลังคิดอยู่ว่าวิ่งหนีคนร้าย วิ่งหนีผี หรือวิ่งหนีอะไร มันจะมีความคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป มันจะเป็นยังไงต่อไป
4ป่าช้า 10 เมษาผวาทุกโรง